ติ้งคนที่ใกล้ครับเราไปแล้วเราน่าจะรู้สึกสบายใจเป็นตัวของตัวเองปลดปล่อยตัวเองได้อย่างเต็มที่
เราคนนี้ คนที่ใกล้ คงเป็นคนที่ที่คงแบบเหมือนเราอยู่ด้วยแล้วเราก็มีความสุข happy สนุกสุขสนุกสุข สนุกสนานทำอะไรก็ทำได้หัวเราะยังไงก็หัวเราะได้อะไรเงี้ย
คนที่ใช่ครับ มันคงสนุกดีครับ อยู่กับคนที่แบบว่าเราเราคลิกพูดอะไรก็ก็เฮฮาปาร์ตี้ มันเป็นคืนที่แบบสนุกสนานอยู่แล้วนะครับ คนที่ใช่เลยครับ
ติ้ง <laughs> คนที่ใกล้ครับเราจะได้มีความสบายใจในการที่เราจะดูหนังอย่างเต็มที่ไม่ต้องกักไม่ต้องสร้างภาพใดๆเพื่อจะทำให้คนที่ใช่เราพอใจ
เอาคนที่ใกล้เหมือนเดิมสมมุติว่าพอเราไปดูหนังจะแบบหัวเราะดังๆอะไรเงี้ยเขาก็คงขำกับเราด้วยเลยแต่คนที่ใช่ล่ะจะแบบเขินเก็บอาการนิดนึงอะไรเงี้ยแบบอุ้ยเดี๋ยวไม่สวยอะไรอย่างงี้
นี่เลยครับคนที่ใช่ครับมันเป็นโอกาสของการสร้างภาพที่ดีที่สุดของเราแล้วไงจริงๆรวยแล้วไงถูกหวยเฮ้ย ไม่แบ่งไม่แบ่งคนที่ใช่เราคงเลือกแล้วว่ามีคนที่มีตังค์อยู่แล้วเราต้องตั้งใจจะเกาะเขาอยู่แล้วไง
โทรหาแม่ครับ โทรหาแม่ไม่ไม่ไม่ต้องใช่ใกล้อะครับ โทรหาแม่ เราต้องแบบแสดงความยินดีกับแม่เราเพราะว่าแม่ผมถือเงินนะ เมาหัวทิ่มคนที่ใกล้เลยครับ ดูแลเราได้ <laughs> เขาคง take care เราอย่างดีนะฮะ เอ๊ะหรือว่าคนที่ใช่เหรอ ถ้าคนที่ใช่มันก็คงจะแบบมันดีเหมือนกันนะ
นี่เลยผมเลือกสองอัน ใครมาก่อนกับคนนั้นครับ มีก่อนมาหาใหม่ไม่ต้องกลัวเมาแล้วเนี่ยปล่อยเลยเต็มที่ <laughs> ใครก็ได้ใครก็ได้
คนนี้คนที่ใกล้อาจจะใกล้ชิดไงใกล้ชิด
ไม่มีใครรู้ใจผมหรอกครับ ผมยังไม่ค่อยรู้ใจตัวเองเลย
ผมว่าคนนี้ จริงๆก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเขาจะรู้จักเรามากน้อยแค่ไหนนะครับของแบบนี้มันอยู่ที่ตัวเราครับเราตัดสินใจจะปล่อยความเป็นตัวเองให้กับใครเท่านั้นเอง
อยากหยุดกาลเวลาใช้ทุกวินาทีกับเธอ อาจจะนานแสนนานหรือเท่านี้ที่มีด้วยกัน สิ่งเดียวที่สำคัญขอวันนี้